คำบูลลี่ในยุคหนึ่งร้อยปีครั้งนี้ มูนามากับคำว่าหยุ่นค่ะ ชาวญี่ปุ่นเรียกตัวเองว่านิฮง ส่วนภาษาสากลเรียกประเทศญี่ปุ่นว่าเจแปน แต่ไทยแลนด์ดินแดนแห่งการสรรหาคำค่ะ เรียกชาวญี่ปุ่นว่าหยุ่นค่ะ ซึ่งคำว่าหยุ่นคำนี้นะคะ มีที่มาจากชาวไทยเชื้อสายจีนยุคแรกที่อพยพเข้ามาอยู่ในภาคกลางและกรุงเทพมหานครค่ะ เรียกชาวญี่ปุ่นว่า หยิกปึ้ง หรือ ญี่ปุ่นค่ะ ส่วนภาษาจีนกลางนะคะ จะเรียกว่าเร่อเปิ่นค่ะ ซึ่งแปลว่าดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัยค่ะ พอชาวสยามได้ยินกันบ่อยๆ ก็เพี้ยนมาเป็นภาษาของตัวเองว่าญี่ปุ่นกันอีกแล้วค่ะ บวกกับนิสัยที่พวกเราทุกคนในปัจจุบันเนี่ยต้องชอบทำกันมากๆเลยก็คือผวนคำค่ะ ญี่ปุ่นหยุนปี้ ญี่ปุ่นหยุนปี้ ผวนไปผวนมาเป็นหยุนปี้ค่ะ แล้วก็ชอบตัดคำเพื่อที่จะให้เรียกง่ายขึ้นด้วยค่ะ ให้เหลือแค่หยุนค่ะ หยุนนะคะ มีความหมายแฝงค่ะ แปลว่าไอเตี้ยค่ะ เพราะว่าชาวญี่ปุ่นในสยามยุคแรกๆนะคะ มีรูปร่างตัวเล็กค่ะ แล้วก็มีความสูงที่ต่ำค่ะ ทำให้เป็นความหมายที่ไปในเชิงตลกขบขันค่ะ ปนความเอ็นดูค่ะ บวกกับในสมัยพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ยุคสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ในขณะที่ญี่ปุ่นกำลังรุกรานไทยค่ะ และต่อมาก็ได้เซ็นสัญญาเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลญี่ปุ่น และรัฐบาลไทยกันที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามค่ะ ชาวไทยในยุคนั้นนะคะ เกิดความหวาดกลัวค่ะ เวลาจะกล่าวถึงหรือจะพูดจาสนทนาเกี่ยวกับทหารญี่ปุ่นค่ะ จึงใช้ภาษานี้เป็นภาษารับเรียกชาวญี่ปุ่นว่าหยุ่นค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ชาวญี่ปุ่นที่ผ่านไปผ่านมาฟังชาวไทยสนทนากันรู้เรื่องค่ะ ปัจจุบันนะคะ มูนาเห็นเว็บไซต์ที่เป็นสำนักข่าวดังของประเทศไทยค่ะ เวลาจะเขียนบทความหรือจะเขียนข่าวเกี่ยวกับชาวญี่ปุ่น ก็จะชอบพาดหัวข่าวว่าหยุ่นหยุ่นหยุ่นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ จริงๆแล้วชาวสยามนะคะ ก็จะชอบตั้งชื่อเฉพาะให้กับกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ที่เดินทางเข้ามาอาศัยอยู่ในแผ่นดินของตัวเองใหม่ๆกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ ทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูที่ อี พี สอง และ อี พี สาม ของมูนากันได้นะคะ ชาวญี่ปุ่นเนี่ยมีความสำคัญต่อประเทศไทยมากค่ะ ปรากฏเกี่ยวกับบันทึกความสัมพันธ์ทางการทูต ด้านการค้าขาย และการทหารมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเลยค่ะ ในสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมนะคะ ปรากฏขุนนางชาวญี่ปุ่นยศใหญ่ที่ชื่อว่ายามาดะนากามาสะค่ะ หรือมียศทางราชการกรุงศรีอยุธยาว่าออกยาเสนาภิมุขค่ะ มีหน้าที่กำกับดูแลเจ้ากรมทหารอาสาญี่ปุ่นค่ะ ประกอบกับมีชุมชนชาวญี่ปุ่นนะคะ อาศัยอยู่นอกเกาะกรุงศรีอยุธยาที่อยู่ทางทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หันหน้าเข้าหาหมู่บ้านโปรตุเกสค่ะ ที่มีประชากรประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ ชาวญี่ปุ่นในชุมชนนี้ส่วนใหญ่นะคะ จะเข้ามาประกอบอาชีพค้าขายและเป็นทหารรับจ้างค่ะ ตามที่ปรากฏในจดหมายเหตุของเยเรเมียส ฟานพรีตนะคะ กลุ่มชาวทหารญี่ปุ่นค่ะ ที่เป็นหน่วยรบไปกับทหารกรุงศรีค่ะที่ช่วยกันปราบกบฏเมืองนคร หรือปัจจุบันอยู่ในพื้นที่ลำปางจนสำเร็จ ส่วนรายงานของกีเดโยนตันชาวดัตช์นะคะ ได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับกระบวนทหารอาสาญี่ปุ่นค่ะ ที่อยู่ในกระบวนของสมเด็จพระเจ้าเสือเดินทางไปนมัสการพระพุทธบาทด้วยค่ะ ชาวญี่ปุ่นนะคะ ปรากฏในจดหมายเหตุและพงศาวดารจำนวนมากและกราบโครงกลอนต่างๆ ยาวมายันกรุงธนบุรี กรุงรัตนโกสินทร์จนสิ้นสุดในสมัยของรัชกาลที่ห้าเลยค่ะ เกี่ยวกับพระราชพิธีสำคัญของพระมหากษัตริย์ แล้วก็การไปสู้รบสงครามต่างๆค่ะ ก็มีการบันทึกอยู่เรื่อยมาอย่างยาวนานเลยนะคะ แล้วก็บุคคลสำคัญทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่เราจะต้องรู้จักกันดีนะคะ ก็คือนางมาลีกีมาค่ะ ภรรยาของออกยาวิชัยเยนหรือฟอร์คอลนะคะ นางเป็นผู้ที่คิดค้นขนมทองหยิบ ทองหยอดฝอยทองให้พวกเราได้กินกันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ มีบันทึกของเชอร์วาลิเออร์เดอฟอร์เซงชาวฝรั่งเศสนะคะ ว่านางเนี่ยมีเชื้อสายญี่ปุ่นผ่านทางบิดาที่เป็นลูกครึ่งเบงกอลญี่ปุ่น และมารดาที่เป็นลูกครึ่งโปรตุเกสญี่ปุ่นนะคะ ต่อมานะคะนางรับราชการในตำแหน่งท้าวทองกีบม้า มีหน้าที่กำกับดูแลเครื่องเงิน เครื่องทอง ภูษามารา และเครื่องเสวยในวังนะคะ ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ยาวมาถึงสมัยของสมเด็จพระเจ้าท้ายสระเลยค่ะ แล้วก็ในยุคปัจจุบันของเรานะคะ ข้อมูลจากเว็บไซต์ลงทุนแมนได้กล่าวว่ามีชาวญี่ปุ่นยุคใหม่นะคะ เดินทางมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยมากเป็นอันดับสี่ของโลกค่ะ รองจากประเทศสหรัฐอเมริกา จีน และออสเตรเลียค่ะ ที่เข้ามาทำธุรกิจภาคเอกชนเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ใช้ประเทศไทยเป็นฐานผลิตนะคะ ทำให้สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชาวไทยเป็นจำนวนมากค่ะ ไหนสมาชิกครอบครัวไหนทำงานอยู่ในบริษัทญี่ปุ่น สามารถคอมเมนต์แชร์กันได้นะคะ แล้วก็อย่าไปเผลอเรียกใครในบริษัทว่าหยุ่นกันเข้านะคะ สุดท้ายถ้าใครอยากได้เกร็ดความรู้ดีๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับมูนาด้วยค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะありがとうございます。